ทำเคยให้ใช่นะ โอ้แม่ก็ลงกับเยียดมุนกี้เลย ไม่เอามือเอาด้วยวางจองบ้านในเนี่ย รุ่นแรกเลย มันรุ่นแรกเอาริบย่อง ทำไมพุ่งรัว มาร่วมทำบุญแล้วมีของดีไว้หน้ารถ มีของดีไว้หน้า แขวนคอ เราเอาไปอนาที่ถ้ามันจะเป็นอ่อนแต่ ก่อนศรัทธา ไม่ใช่ของนี่นะของดีนะลูกนะทุกคน ไปไหนแล้วแต่ บูชาตลอด หลวงปู่ฤทธิ์ลงเอารู้เลยแย่ตอนเลย เอารู้แล้วเอาฤทธิ์ ฤทธิ์ของหลวงปู่ฤทธิ์ เราฤทธิ์เราเอารู้เลยแย่ แล้วเราสุขสบายเจียละอ บอลตัวตรามไปข้างแคล้วแคล้วคลาดเจนปี บอลเดือดกุยเม็ดก็แคล้วคลาด ถอยแล้วมันก็ถอย บูชาเนื้อเลี่ยมทองตัวไหนก็เลี่ยมทองดัดออกกรอบดัดออก รุ่นแรกเลยครับรุ่นแรกเลย เหลี่ยมนะเหลี่ยมตุ๊ก รุ่นแรกรุ่นหนึ่งมึงเนี่ย นั่นตามเจ็ดบ้านของวีเอาหนักมาน้อง มาใส่บ้านบ้านไม่ได้เลยเนี่ย ในตอนเราแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลอ้อยวานายมาจุยเจริญเนอะ นำกรอย แต่งตั้งเจ้าเป็นคณะเจ้าคณะตำบลอ้อยวานายมาจุยเอาติดมานองติด ทำไมรักษาการแทนเจ้าคณะตำบล ตอนแต่งตั้งเจ้าคณะตำบลก็อ้อยวานายออกมาจุยเอาติดมาลอง เอาเลย ติดหลวงปู่ฤทธิ์ ลูกเอาเนี่ยลูกตอนเอาฤทธิ์ รุ่นแรก បានច្រើនក៏ផ្ញើទៅកូនចៅនៅមកក ទៅต่างจังหวัด แล้วเรานั้นคิดว่าแต่เราเอาแคล้วคลาด ប្រាប់តនៅ โชเฟอร์ គ្រប់โชเฟอร์ รถเฟอร์ โชเฟอร์รถไถ โชเฟอร์ไว้ យកដាក់ក្របល្អខ្លួនឯងបូឆា ណា นักร้องสาว ไอ้ทมิฬមកไหม មានนักร้องสาว นักร้องมาណាមក កាន់ដើរផ្លូវស្ដែងលេងតាមនេះតាមនោះ បានដើរផ្លូវដោយការปลอดภัย គិតដល់លោកឪ និតឪរូលក៏ ពុកសេកមកឡើងប្រហែល 100 វត្តឯង ស្រុកឯងនេះ ចាស់ ចាស់ បានទីបយូមកចូលមក <laughs> ថ្ងៃសំខាន់ថ្ងៃនេះ เราปล่อยจะหมดเลย ตะลงจะพ้องตะลง ตะลงใจรถใหม่ของ <laughs> นี่แหละ កូនសិស្សល្អរិទ្ធ ល្អរូល មកមិនចង់เปิดเผย เอาอะไรไปกันนี่ ហើយដល់ឲ្យឆ្លងเจ้าคณะตำบลជួយនេះចេះមើល ជួយបងប្អូន ក៏តែងតាំងเจ้าคณะตำบลក៏ឲ្យបងប្អូនមកជួយយ៉ាងចេះ ทางเจ้าภาพบอกรถทุกคันครับ น้ำใหญ่ก็ใหญ่จีน กิจจักรใส่ดาวครับพี่เนอะ ใหญ่จีน ใหญ่สวัย ก่อนจะสมอครับพี่เนอะ
แบบที่จะมาแล้ว